พิมพ์ทรงนี้ก็ไม่ลึก
ยังไม่เป็นข้อบ่งชี้
ครับ
นะในพิมพ์ด้านหน้าเนื่องจากว่าพระไม่แท้เนี่ยเขาก็
ครับ ครับ
ถอดออกมาก็มันจะตื้นๆเหมือนกัน
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับพบกับรายการรู้ให้ชัดโดยผมนายที
สวัสดีครับ ครับผมพจน์ ก้าวเทวาครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับข้างหลังผมนี่คือมณฑปหลวงปู่ศุขนะครับ
ครับ
พจน์ลองอธิบายเรื่องของการจัดสร้าง
มณฑปหลังนี้หลวงปู่ศุขท่าน จัดสร้างราวปี 2456 ครับ เรื่อยมาจนมาถึงปี 2463 และได้มีการจัดสร้างพระพิมพ์ขึ้นคือพิมพ์ประภามณฑลหลังยันนูน
หลังยันนูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งใครเป็นคนออกแบบครับ
ก็คือพระอาจารย์กับแสงเขียวเนี่ยท่านเป็นคนออกแบบแม่พิมพ์
ครับผม
นะครับมณฑปหลังนี้เนี่ยก็คือจะเกี่ยวโยง
ครับ
กับวัดดอนตาลที่เราจะ เอาพระพิมพ์มาบรรยายในหมวดต่อไป
ครับ ครับผม ครับวันนี้เรามาดู พิมพ์พระประภามณฑลหลังยันนูน
ครับ
นะครับหรือวงเล็บว่า กุวัดดอนตาลนะครับอันนี้องค์นี้จะเป็นพระที่แจกในวาระ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้เรา พิจารณาไงครับจากด้านหน้านี้
คือพระในหมวดพิมพ์นี้เองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่านะฮะจะแม่พิมพ์เนี่ยจะคล้ายกับตัดชิด
ครับ ครับผม
นะครับแม่พิมพ์บล็อกหน้าเนี่ยจะตื้น
ครับผม
นะครับด้วยที่ว่าแม่พิมพ์เขาเนี่ยตื้นอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะคือ เท่าที่ผมสังเกต
ครับ
นะฮะแม่พิมพ์บล็อกหลังยันนูนพิมพ์ใหญ่เนี่ย
ครับ
จากการดูแล้วเนี่ย
ครับ
คือแม่พิมพ์มาจากพระตัดชิด
ครับผม
นะฮะคือแม่พิมพ์เนี่ยด้วยที่ว่าพิมพ์ทรงพระเนี่ยมีการถอดพิมพ์มาจากพระตัดชิด
ครับ ก็คือดูจากวงแขน
ใช่ครับแต่ว่านะฮะไม่ใช่เป็นพิมพ์พระตัดชิดโดยตรง
ครับ ครับผม
นะฮะถ้าพี่จอมสังเกตดูเนี่ยนะฮะถ้าพระตัดชิดโดยตรงเนี่ย
ครับ
นะฮะขอบเส้นซุ้มเนี่ยจะมีเส้นเดียว
ครับอันนั้นคือประการที่หนึ่งครับ
นะฮะ ใช่ประการที่หนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะของพิมพ์วัดดอนตาลเองเนี่ยจะมีซุ้มคู่เหมือนประภามณฑล
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะแม่พิมพ์เนี่ยล้อมาจากพิมพ์องค์พระเนี่ยล้อมาจากพิมพ์พระตัดชิดโดยที่ว่าเทคนิคทางช่างเนี่ยเขาจะต้องประกบแม่พิมพ์แบบเป็นแผง
อ่า อ่า ครับ ครับผม
นะฮะบล็อกหน้าเขาเลยแกะได้ตื้น
ครับ
นะฮะ
พระพิมพ์ ด้านหน้านี้ก็คือ พิจารณาก็คือองค์พระเนี่ย
ครับรูปแบบองค์พระเนี่ยล้อพิมพ์มาจากตัดชิดเลย
องค์พระนี่ล้อมาจากพิมพ์ตัดชิดเลย
ใช่ฮะแต่ว่าไม่ใช่เอาพระตัดชิดเนี่ย
ครับ
มาถอดพิมพ์
ครับ
แล้วมาเทเป็นหลังยันไม่ใช่เพราะว่าลักษณะ
ครับผม
แบบพระเนี่ยคนละพิมพ์กันเลยเส้นซุ้มไม่เหมือนกัน
ครับ ครับแต่มีเค้าโครง
นะครับ ใช่ฮะเขาล้อพิมพ์แต่เฉพาะองค์พระมานะฮะคือเทคนิคก็คือจะประกบยันแบบเป็นแผงเนี่ยแม่พิมพ์บล็อกหน้าเลยตื้น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม พระพิมพ์นี้วิธีการสร้างนี้เป็นลักษณะ
ประกบ นะฮะแต่ว่าข้อแตกต่างเนี่ยการประกบเนี่ย
ประกบ ครับ
จะไม่ประกบแบบเป็นรางเหมือนพระตัดชิด
ครับครับผม
นะฮะจะประกบแบบเป็นแผง
ประกบเป็นแผงครับ
นี่ผมก็คือก็สมมุติเนี่ยอย่างสมมุติว่าหนังสือเล่มนี้
ครับ
นะฮะเป็นแผ่น
ครับ
นะฮะเป็นแผ่นแม่พิมพ์พระ
ครับ
นะฮะเขาก็จะมีแบบด้านหน้า
ครับ
นะฮะแล้วก็มีแบบด้านหลัง
ครับ
นะเอามาใส่ประกบวางเข้าหากัน
ครับ ครับ
จะมีชนวนทางเข้าแล้วแต่ว่าช่างเนี่ยเขาจะติดชนวนเข้าอาจจะหัวบ้าง
ครับ ครับ
อาจจะเป็นตรงกลางหรืออาจจะเป็นท้ายไอ้ตรงนี้ไม่เป็นเกณฑ์
ครับ ไม่ได้เป็นเกณฑ์ครับครับผม
ใช่ฮะ หลังจากนั้นนะประกบพิมพ์ปุ๊บเนี่ยช่างเขาก็จะเทโลหะเข้าไปทางท่อชนวนเหล่านี้ให้วิ่งเข้าไปในองค์เพื่อให้พระเนี่ยออกมาเป็นแผง
ครับ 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 ครับผม
แล้วก็มาตัดแบ่งเป็นองค์
ครับผม
นะครับทำไมผมถึงบอกกล่าวว่า พระพิมพ์นี้เนี่ยเทเป็นแผง
ครับ
นะเพราะว่ามันมีองค์คู่ให้เราเห็น
ครับผม
เห็นไหมฮะเป็นแบบสององค์ติด
ครับ ครับผม
นะฮะ
ครับผม
อย่างตัดชิดเองเนี่ยเวลาตอนที่เราทำคลิปกันไปพี่จอมพระเนี่ยจะ
ครับ
ออกมาเป็นแท่งยาว
ครับ
แล้วก็ตัดหัวท้าย
ครับ
ฮะอันนี้หลักการเนี่ยคือเทเหมือนประภามณฑลพิมพ์นิยม
ครับ ครับ
นะฮะแต่ต่างกันก็คือมีบล็อกหลังแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับ
ข้างหน้านี่เราก็ ดูเรื่องของพิมพ์ทรงถูกไหมครับพิมพ์ทรงแต่ว่า
ใช่ครับ
พิมพ์ทรงนี้ก็ไม่ลึก
ยังไม่เป็นข้อบ่งชี้
ครับ
นะในพิมพ์ด้านหน้าเนื่องด้วยว่าพระไม่แท้เนี่ยเขาก็
ครับ ครับ
ถอดออกมาก็มันจะตื้นๆเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะแต่ว่าถ้าพี่จ๋อมขยายดูดีๆเนี่ยนะฮะขยายดูนะฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูก็ได้นะฮะตรงพื้นนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมฮะตรงพื้นเราจะเห็นสังเกตว่าพื้นเนี่ยจะไม่ตึงเลยเห็นไหมฮะธรรมชาติเนี่ย
ครับ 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 อันนี้คือเป็นธรรมชาติครับ
เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะฮะจะมีการขรุขระของบนพื้นผิว
ครับ ครับ
นะฮะเนี่ยพื้นผิวของพระหล่อเนี่ยมีการเดือดเห็นไหมฮะรอบๆเศียรพระเนี่ยรอบๆแก้มพระเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมฮะบริเวณพื้นเนี่ย พวกนี้ร่องรอยในการเทหล่อพระ
ครับ ครับผม
นะฮะเห็นไหมฮะพื้นก็ยังมีเป็นรูๆให้เราเห็น
อืม
เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับในการดูผ้าหล่อ
ครับผม ก็เหมือนกับ ที่เราได้เคยคุยกันมาลักษณะการดูพระหล่อ
ใช่ครับ การดูผ้าหล่อ
นะครับ ด้านหน้าน่าจะหมดนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือลักษณะพิมพ์ใหญ่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยนะฮะในเดี๋ยวนะฮะโทษนะครับพี่จอม
ครับ ครับ ครับ
ในพระพิมพ์เล็กเนี่ยบริเวณแม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยจะปรากฏตัวอุตรงนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวผม
ซ้ายและขวาคือ ในกรณีพระที่เทหล่อได้สวยงามนะฮะเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เปิดให้ดูต่อนะครับ
ครับ
ฮะองค์นี้ก็เป็นพระที่แจกในวาระนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก
เป็นพิมพ์เล็กก็คือแม่พิมพ์เนี่ยแกะขึ้นมาอีกแม่พิมพ์หนึ่งเลยนะฮะไม่ได้ล้อพิมพ์มาจากพระตัดชิด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพี่จอมสังเกตดูดีๆนะฮะพุทธศิลป์เดี๋ยวนะฮะพี่จอมสังเกตดูฮะมาจากอะไรเลยไหมฮะ
ตรง ครับ ครับ
มาจากลักษณะพิมพ์ประภามณฑล
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
วงแขนเห็นไหมฮะพระมีหน้ามีตาลายๆ
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมฮะมีประภามณฑล
ครับ
แต่ว่าข้อต่างคือนะฮะ
ครับ
ใส่ยันโตอุ
ครับ
แทนที่จะใส่เส้นรัศมีเข้าไป
ครับผมอันนี้คือย้ำนะครับว่าเป็นองค์ที่สวยๆ
นะฮะ ใช่องค์ที่สวยๆนี่ก็คือลักษณะล้อพิมพ์มาจาก
ครับ ครับ
ประภามณฑล
ครับ
นะฮะพิมพ์รัศมีหรือไม่มีรัศมี
ครับ
นะครับแล้วก็ฐานเห็นไหมฮะประทับฐานบัวคว่ำบัวหงายเหมือนกัน
ครับ
นะฮะในหมวดพิมพ์เล็ก
ครับ
จะแม่พิมพ์เนี่ยจะต่างกันจากพระแม่พิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับ
ด้านหน้าสังเกตด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดูจากรูปพิมพ์เล็กเนี่ย
ครับ
ด้านหน้าเหมือนจะเล็กกว่าด้านหลัง
ใช่ครับ
ครับผมนะครับ
เพราะว่าด้วยที่ว่าบล็อกเป็นการประกบแม่พิมพ์
ครับอันนี้คือ
นะฮะแม่พิมพ์ด้านหน้าเขาจะแกะเล็ก
ที่เรารู้ว่าเป็นการประกบแม่พิมพ์นะครับเนี่ยครับดูจากตรงส่วนนี้
ครับ เห็นไหมฮะเส้นซุ้มก็เป็นเส้นซุ้มคู่เห็นไหมฮะพี่ดอมเห็นไหมฮะลักษณะการทำเส้นซุ้มคู่เนี่ยก็จะเหมือนพิมพ์นิยม
ครับ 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 ครับ
นะครับ
ตอนนี้เรามาดูด้านหลัง
ครับ
นะครับด้านหลัง ทำให้เราเห็นอะไรได้บ้างครับ
ด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นยันตัวนะ
ครับ
ฮะเห็นไหมฮะพระเนี่ยคือธรรมชาติเนี่ยเราจะเห็นว่าการเดือดของโลหะเห็นไหมฮะ
ครับ
การเดือดของโลหะถ้าเราขยายดูเนี่ยบริเวณยันเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสังเกตข้อหนึ่งนะฮะในการพิจารณาแท้ไม่แท้นะฮะยันบริเวณยันเนี่ยมีการเดือดเห็นไหมฮะ
ครับ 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 ครับผม
มีการเดือดของในตัวยันเนี่ยให้เราเห็น
ครับ
เห็นไหมฮะ จะไม่เป็นยันเส้นเดียวลื่นๆเลย
อ่า
นะฮะส่วนใหญ่พระไม่แท้เนี่ยมันจะเป็นยันเส้นตัวเดียวเลยลื่นๆจะไม่ปรากฏรอยเดือดรอยอะไร
อ่า
อย่างในองค์ที่หล่อยันสวยๆเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะฮะที่เป็นเส้นเดียวแต่มันจะมีธรรมชาติของ
ครับ ครับ
ความไอการเดือดของ ในบล็อกด้านหลังเนี่ย
ใน
เข้าไปเกาะในตัวยันอยู่ไอตรงนี้เป็นจุดพิจารณานะฮะแล้วก็ถ้าพี่จอมสังเกตดูดีๆเห็นไหมขยายในองค์นี้ดูเห็นไหมพระจะปรากฏรูธรรมชาติ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับธรรมชาติของพระหล่อนะ
นะของการ ของ ใช่ฮะของการระบายความร้อนออกใน
ครับ
บนพื้นผิวพวกนี้
ครับผม
นะครับ แล้วบริเวณด้านล่างเนี่ยก็เป็นการใช้สิ่วเนี่ยตอก
อ่า
ในการตอกแยกองค์
ครับ
นะฮะในการตอกพวกนี้ไป
เพราะผมมองว่าพระ พิมพ์นี้ยันสวยๆก็ยังเห็นรอยเดือดตาม
ยังเห็น
ที่ผมยังเห็นยังมีในตามซอกนะครับที่ผมเคยพบเจอนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ไอ้ตรงนี้เป็นจุดพิจารณาอีกข้อหนึ่งในการพิจารณาแท้ไม่แท้
เส้นสายส่วนหนึ่งเส้นสายเป็นค่อนข้างเป็นเส้นเล็ก
ใช่ครับ
แล้วก็ตวัดการตวัด
ครับ
นะครับพวกนี้
ในภาพไม่แท้เราจะสังเกตว่าโอ้โหยันจะเส้นหนามาก
ครับ
จะใหญ่เลยจะอ้วน
ค่ะ ครับ
นะฮะแต่ในพระไม่แท้เนี่ยระเบียบในการวางยันพวกนี้เขาจะเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ แล้วไอ้เส้นรอยตรงเนี้ย คืออะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นการแต่ง
อ่า
จะเป็นการปาดแต่งออกอาจจะเป็นเนื้อเกินเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ
ครับ ครับครับ
เนื้อเกินอาจจะมาล้นในฝั่งตรงนี้นะฮะเนื้อการเดือดเนี่ยอาจจะมาล้นเลอะช่างก็ใช้
ครับ
ตะไบนะฮะ
ครับ
ปาดแต่งทิ้งไปนะฮะมันเลยเกิดร่องรอยเนี่ยตรงนี้ที่พี่จอมถามผมมันเป็นอะไรสามเหลี่ยมตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยซ้ายกับขวาพวกนี้
ครับ
ในบางองค์ก็มีบางองค์ไม่มีอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะอย่างองค์ในหนังสือผมเห็นไหมครับพี่จอม
ครับ ครับผม ครับ
เนี่ยองค์นี้ก็ไม่มี
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับผม
คือองค์ไหนที่หล่อแล้วเนี่ยพระ
ครับ
ยันเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่แต่ง
ครับ
นะในองค์นี้เนี่ยยันเนี่ยมีการเลอะมากพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมฮะเขาก็จะปาดแต่งทิ้งอย่างองค์เนี้ยเห็นไหมฮะยันก็จะเส้นเล็ก
ครับครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
ธรรมชาติเนี่ยถ้าเราดูในรูปภาพประกอบตามเนี่ยก็จะมีการเดือดของโลหะเนี่ย
ครับ
บนพื้นผิวยันเนี่ยขึ้นไปติดอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
โอเค อันนี้คือ ยันใหญ่
ใช่ครับยันใหญ่
งั้นเดี๋ยวผมกลับมาดูยันเล็ก
ครับ
นิดนึงยันเล็กก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันฮะหลักพิจารณาเหมือนกันแต่เพียงต่างที่ว่าให้เราจดจำพิมพ์ให้ได้นะแยกระหว่างยันใหญ่ยันเล็กนะฮะถ้าดูอะไรไม่ออกส่วนใหญ่ยันเล็กพี่จอมสังเกตดูการวางยันเนี่ย
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
บนหลังพระเนี่ยจะสังเกตว่านะฮะเดี๋ยวนะฮะ
ย่อปะ
การวางยันในหลังพระเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะวางยันได้เต็มหลัง นะครับแต่ส่วนยันเล็กเนี่ยเวลาเขาวางยันเห็นไหมฮะเขาจะวางยันชิดค่อนข้างไปค่อนบน
ครับ
เห็นไหมฮะตรงช่วงนี้จะเหลือพื้นที่เอาไว้
ครับ ครับผม
นะฮะด้วยที่ว่าเป็นการแกะแม่พิมพ์เนี่ยพี่จอมดูในหนังสือผมก็เหมือนกัน
ครับครับผม
เห็นไหมฮะพื้นที่ตรงนี้มันจะเหลือเยอะพอยันใหญ่เนี่ยเขาจะแกะพิมพ์ได้เต็ม
อ่า ครับ
นะฮะยันเล็กเนี่ยจะเหลือพื้นที่ตรงนี้
ครับ
อันนี้หลักการพิจารณาถ้าคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่เนี่ย ดูไม่ออก
ครับ
นะฮะบางองค์เนี่ยเทมาแล้วเนี่ยตัวอู่ด้านหน้าไม่ติด
ครับ
นะฮะเอ๊ะไม่รู้จะดูอะไรเพราะบล็อกหน้ามันตื้นเหมือนกับพิมพ์ใหญ่
ครับผม
ให้หันไปมองด้านหลัง
ครับ
นะครับถ้าเห็นพื้นที่ข้างหลังว่างๆตรงนี้ คือยันแม่พิมพ์ยันเล็ก
ครับแล้วก็เรื่องของความเป็นธรรมชาติของการเทพระหล่อนะครับต้องศึกษา
ครับ นะองค์นี้ก็ยังมีเห็นไหมฮะ
ครับ
ตามยันเนี่ยก็ยังเห็นปรากฏรอยเดือด
ครับผม
นะฮะของบนพื้นผิว
ครับเนี่ย
นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพระที่
ครับ
แจกในวาระ
ครับ
นะฮะในปี
ครับ
63นะฮะในการ สร้างมณฑปหรือการในการยกมณฑป
ครับ ครับผม สำหรับพิมพ์นี้ที่จะ พิมพ์นี้สีสันวันนะนี่
คือพระเนี่ยสีสันวันนะเนี่ยจะออกไปทางโลหะผสมนะฮะเป็นโลหะผสมต้องกล่าวว่าเป็นโลหะผสมแต่พระเนี่ยจะออก
ครับ
เหลืองอมแดง
เหลืองอมแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พระจะออกเป็นทางเหลืองอมแดง
ส่วนมากพระที่แจกวะในวาระนี่ก็เป็นเหมือนสภาพใช้
ใช่ครับผมก็คือผ่านการใช้
จะนะครับ ผ่านการใช้
ผ่านการคล้องใช้
ครับผม
นะฮะแล้วก็ บางส่วนเนี่ยเหลือนะฮะพระอาจารย์กับแสงเขียวเนี่ยเจ้าวัดวัดดอนตาลเนี่ยก็นำกลับไปที่วัดดอนตาล
ครับ ครับ ครับผมเดี๋ยว
นะฮะแล้วก็เอาไปบรรจุใส่ในลัง
แล้วเดี๋ยวเราจะได้อธิบายในตอนต่อไปครับผมโอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
25 26ราวๆแถว
ครับ คุณผู้ชมครับพอดีพจน์เก้าเทวา ได้เจอพระอาจารย์ซึ่งอยู่ทัน ตอนที่เปิดกุพอดีเลยเดี๋ยวเราจะไปฟังท่านกับพจน์ได้พูดคุยกันนะครับ ว่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไงครับครับ
พอปี 2520